ชาวบ้านสุดผวา เกิดมาไม่เคยพบ งูจงอาง โผล่เลื้อยยั้วเยี้ย วอนคนจับอย่าหิ้วมาปล่อย วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านโนนสำราญ หมู่ 5 ตำบลกุดฉิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ และชาวบ้านในตำบลนาโก อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กำลังอยู่ในความวิตกกังวล และเกิดความหวาดผวาอย่างหนัก หลังจากที่มีคนพบฝูงงูจงอางจำนวนมาก อยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน และเลื้อยเข้ามาบุกหมู่บ้าน โดยสาเหตุเกิดจากมีผู้นำงูจงอางมาปล่อยไว้ในป่าใกล้หมู่บ้าน จนทำให้ชาวบ้านไม่กล้าออกไปทำมาหากิน เนื่องจากเกรงว่าจะถูกงูจงอางกัด จึงอยากขอวิงวอนผู้ที่นำงูมาปล่อย รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือนายวัฒนาพันธสา อายุ 45 ปี ชาวบ้านโนนสำราญ หมู่ 5 ตำบลกุดฉิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวว่า ขณะนี้ชาวบ้านกำลังมีความทุกข์และหวาดผวาอย่างหนัก หลังจากมีคนพบงูจงอาง ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก หลายสิบตัวอยู่ในป่าใกล้กับหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีงูจงอางหลายตัวบุกเข้ามาในหมู่บ้าน และเข้ามาซุกอยู่ใกล้กับบ้านเรือนของประชาชนที่พักอาศัย จนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับ และชาวบ้านช่วยกันจับไปแล้วหลายตัว ทั้งนี้ทราบว่าฝูงงูจงอางพิษดังกล่าว มีคนนำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลนาโก อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับบ้านโนนสำราญ ตำบลกุดฉิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง ทำให้ฝูงงูพิษเลื้อยมาหาแหล่งน้ำใกล้กับหมู่บ้าน และเลื้อยเข้ามาหาอาหารในหมู่บ้านนายวัฒนากล่าวอีกว่า สำหรับตนเองนั้นเจอกับตัวเอง เพราะเป็นคนจับงูจงอางยาวกว่า 3 เมตร น้ำหนัก 5.8 กิโลกรัมได้ ขณะกำลังเลื้อยอยู่ที่นาติดกับหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีเพื่อนบ้านช่วยกันจับงูจงอางได้อีกหลายตัว ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากนัก อีกทั้งยังมีชาวบ้านหลายคน พบเห็นงูจงอางมาเล่นน้ำที่ฝายน้ำล้นใกล้ๆกับหมู่บ้าน ไม่นึกว่างูจงอางจะเข้ามาหากินใกล้กับหมู่บ้านขนาดนี้ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวบ้านหวาดผวา ไม่กล้าออกไปไร่ไปนาทั้งกลางวันและกลางคืน หลายคนไม่กล้าออกไปทำมาหากิน เก็บของป่าทั้งเห็ด หน่อไม้เหมือนเดิม เพราะกลัวจะเจองูจงอางที่มีพิษร้ายแรง และอาจจะถูกกัดเสียชีวิตได้ชาวบ้านจึงอยากขอความเห็นใจ คนที่นำงูมาปล่อย ได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบ และตระหนักถึงความปลอดภัยของชาวบ้านด้วย เพราะการปล่อยงูคืนสู่ธรรมชาติ แม้จะเป็นการทำบุญจริง แต่ก็เป็นการสร้างความเดือดร้อน และความไม่ปลอดภัยให้กับชาวบ้าน และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วย เพราะหากปล่อยไว้ ชาวบ้านก็จะหวาดผวาอยู่อย่างนี้ต่อไป ด้านนางจันเพ็ญ สารสิน อายุ 75 ปี ชาวบ้านโนนสำราญ ตำบลกุดฉิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวว่า ตั้งแต่เล็กจนอายุป่านนี้ เข้าไปหาของป่ามาตลอดชีวิต แต่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ และไม่เคยกลัวแบบนี้มาก่อน เพราะฝูงงูจงอางนั้นมีมากจริงๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในป่าและในหมู่บ้านไม่เคยมีงูจงอางมาก่อน ซึ่งชาวบ้านเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย จึงไม่กล้าออกไปทำไร่ทำนาและเก็บของป่าเหมือนเดิม นอนอยู่ในบ้านก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะกลัวงูเข้ามาฉกในบ้าน จะเป็นห่วงก็แต่ลูกหลานเด็กเล็ก ซึ่งวิ่งเล่นซุกซนที่ไม่รู้จักความอันตรายของงูพิษนี้ จึงอยากให้ผู้ที่นำงูมาปล่อยคิดถึงหัวอกของชาวบ้านด้วย เพราะการปล่อยงูพิษคืนสู่ธรรมชาติ กลับกลายเป็นการสร้างภัยที่อันตรายถึงชีวิตให้กับชาวบ้านในละแวกนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ